บัดนี้วันที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบเจ็ด ที่ข้าพเจ้านายนพรุจ จันทร์คล้อย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะสุนันตุ สัท คะโมขะทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรัตเตจันตลิเควิมาเนติเปรัตเทจคาเมตโลวนาคาหเนแขหวตุมิเกเตภูมาจายันตุเทวาจาราสารวิสเมยขกนปนาคาสิสันตาสนิเกยังมุนิวลาวาจานังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอายัมมตันตาธัมมสวนกาโล อายัมปตันตาธัมมสวนกาโลอายัมปตันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่บทสวด นมัสการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณ ไตรสรณคมปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะหุน โสติเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมหุนตุสัพพทา บทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูนุตตโรบริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติบทที่แปดธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปเนโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ บทที่เก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสัพภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยตกิเนโยชลีกลานิโยอนุตตรังมุญญเกตังโลกัสสติ บทที่สิบ รัตนสูตร Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccavajjena sotthi etena saccavajjena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, pamādena tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ ภุญชะมานา อิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตังเอเตนะสัจจวัชเชนะ สุวัตถิโหนตุ ยะถินชะ ทะขีโลปัทวิง สี ติโตสิยา จะตุป ภิวาเตภิอสัมปะกัมปิโย ตถูปมังสัปปูริสัง วทามิโยอริยสัจจานิ อะเวจะปัสสติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยอริยสัจ จานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิ กิญจาปิ เตหุนติภุสัปปะมัต ตานะเตภวังอัฏฐมะมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ สหาวัสสะทัสสะ นะสัมปทายะ ตะยัสสุ ธัมมาคหิตาภ วัน ติ ยักขา ยะทิสิวิกิจิ จิต ตัญจะ สีลัพพตังวาปิ ยะทัสสิกิญจิอตูหปาเยหิ จะวิปมุตโต ชะจา ภิฐานานิอโภ อภโภคาตุง อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ กิญจา ปิโสกัมมังกโรติ ปาปะกัง นะกะ นะเยนะวาจายุทธะ จะเจ ตะสาวาอภโพโสตัสสะจะ ปิญจทายะ อภัพพตา ติฏฐปะทัน ทัสสะสุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วะนะปะคุมเพ ยะถา พุสสิตัสเค กิมหะ กิมหานะ มาเส ปะฐะมัสมิง คิมเห ตะถูปะมัง ธัมมะ วะรัง เอเทสะยิ นิพพานะคามิง ปะระมัง หิตายะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ วะโร วะรัญญู วะระโท วะราหะโร อนุตตะโร ธัมมะวะรัง อะเทสะยิ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง อิ นัตถิสัมภะวัง วิรัตตะจิตตายะติเก ภะวัน มัสมิง เตขีณะพีชา อวิรุฬหิฉันทา นิพพันติ ธีรา ยะถายัมปะ ทีโป อิทัมปิ สังเค รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ยานีธะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ ยาวานิ อันตะริกเข ตถาคตัง เทวมนุสสปูชิตัง พุทธัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหนตุ ยานีธะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ วายานิ อันตะริเข คตา คตตัง เทวมนุสสปูชิตัง ธัมมัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหนตุ ยานีธะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ วายานิวะ อันตะ ริเข ตถาคตัง เทวมนุสสปูชิตัง สังฆัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหนตุ บทที่สิบเอ็ด อาตานาติยปริต สัพพะโรคาวิมุตโต สัพพะสันตาปวัชชิโต สัพพะเวระมะติกันโต นิพพุตโตจะตุวังภวัง สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง